สองปีแต่งงานใช่ไหม
ใช่กับคุณสามีเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะเราสองปีแต่งงานเหมือนรู้สึกสบายใจมากขึ้นเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องแอ๊บเยอะ
อะไร
อะไรอะไรก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเล่าก่อนเล่าต้องเล่าแล้วเออ
ไม่ต้องแอ๊บเยอะ คือตอนแรก ก็ตอนแรกอะก็เข้าใจว่าตัวเองอะไม่แอ๊บแล้ว แต่จริงๆมันก็ยังเขาเรียกแอ๊บแบบแฝงๆอยู่อะค่ะ แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองจนแบบพี่โอก็หันมาแบบบอกตลอดว่า เออ เป็นตัวของตัวเองมากชอบชอบ อย่างเช่นพูดได้เหรอะคะ
เลยได้ได้เลย
ได้ได้เออนิดนึงน่ารักน่ารัก
เช่นถ่ายลง
จริงเหรอ
เป็นเรื่อง
จริง
ก็คือ
เป็นเรื่อง
แล้วพี่โอถามว่า
เป็นเรื่อง
แล้วพี่โอถามว่า ตอนคบกันใหม่ๆนี่เธอไม่เธอไม่เคยผายลมเลยเหรอบอกเคยแต่ว่าเนียน แต่ตอนหลังก็คือไม่ต้องไม่ต้องแอ๊บแล้วค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างเล็กน้อยเขาไม่แปลกใจเขาเหมือนเขาเขาคาดเดาไว้อยู่แล้ว แต่เขารอว่าเมื่อไหร่จะแสดงออกมา เมื่อไหร่มันจะแสดงออกมา แต่ว่าบอยบอยก็จะตลกนะคะพี่โอเขาก็แอ๊บเหมือนกัน แอ๊บในแบบของเขา แล้วตอนนี้เขาก็ไม่มีแคร์อะไรกันแล้วปอยรู้สึกว่า มันก็เหมือนเป็นเพื่อนนะคะ ในวัยนี้เนาะความรักมันก็เป็นเหมือนเพื่อนร่วมเดินทางอะค่ะ